โอเคยัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเพลง
ยังเดี๋ยวครับ
ยังเดี๋ยว
ยัง
อัดแล้วนะ
มันต้องกดไหม
ดักกดแล้วครับถ้าแดง
ไม่กดแล้ว
อันนี้กดไหม
กดแล้ว
ไม่ก็นี่แหละอัด
จะกดไหม
อ๋อ ไม่ต้องถามหรอกเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> คือเพลงที่ร้องไปชื่อว่าขุนเขายะเยือกนะครับเป็นเพลงที่แต่งจริงๆสถานที่ที่ใช้แต่งจริงๆก็คืออยู่ตรงนี้ในเวลา
เออ
กลางคืน
อืม
แต่ก่อนเราทำกระต๊อบอยู่ตรงนี้มันก็จะมี
ครับ
ฝา มีฝากันฝนบ้างแล้วก็ตรงนั้นเป็นมุมกลางเต็นท์อยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
มีครัวอยู่ตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าช่วงเวลาที่มาทำ หลังจากกลับมาอยู่ทำไร่ช่วงแรกๆโค
เป็นปีแล้วนี่เนาะครับเป็นปี
วิดรอบแรก2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว
เป็น2ปีนะครับแล้วก็ถึงได้มาอัดเสียงตอนจะปลายปีแล้ว ช่วงที่เราออกไป ทำงานได้นี่แหละ มันก็เป็นเวลาที่ ช่วงนั้นเรายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรมันก็มืด
ครับ
มืดอยู่กลางคืนมาก็ต้องกางมุ้งแล้วก็ หาไฟจากไฟฉายแล้วก็ อะไรที่พอได้กระดาษก็จดแล้วก็ท่องเขียนแล้วก็ดับไฟเพราะถ้าเปิดแล้วแมงมันเข้า
อืมครับ
ก็
กลางทุ่งเนาะ
พอ
กลางทุ่งกลางไร่
ลักษณะของการ เขียนการเล่นการอะไรมันก็จะ งมไปกับความมืดแล้วก็ความฝัน
ครับ
มันก็จะ ลักษณะการเล่นก็จะท่องไป
อืม
เพลงนี้ก็เลยร้องตอนไหนก็จะจำได้เพราะว่ามันได้ท่อง
ครับ
บางทีเขียนไม่ทันก็ท่องไว้
ครับ
ก็คือเล่าให้ฟังแต่ว่า ขุนเขาเดียวดายมันก็ต่อมาจากขุนเขายะเยือกแหละเพียงแต่ว่า ช่วงเวลาที่มันห่างกันนาน
ครับ
ขุนเขาเดียวดายมันก็เป็นเรื่องของการ สั่งสมเวลานะสั่งสมประสบการณ์ชีวิต
ครับ
แล้วก็เวลาที่เราโตขึ้นเราก็ เข้าใจ
อืมสองเพลงนี้ห่างกันกี่ปีครับ
ก็ โอ้
ขุนเขายะเยือกขุนเขาเดียวดาย
ต้อง
เป็น10 ปี
35มาถึง64ก็30ปีแล้วกัน
30 ปีนะครับเพลงขุนเขาเดียวดาย
ใช้เวลาประมาณนั้น เล่าให้ฟังนิดหน่อย
ครับ
แต่ข้างในก็ช่างว่ามันก็เป็นใครก็ได้ <laughs> เป็นได้ทุกคนเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราโตขึ้นแบบนี้
ครับ
เราก็จะเข้าใจ ถ้าเข้าใจมันก็ ไม่ต้องมีอารมณ์อะไรที่มัน มากมายเหมือนที่เราเคยผ่านมาตามเวลาของเส้นทาง
ครับ
รักโลภโกรธหลง ได้ดิบได้ดีตกทุกข์ได้ยากหรือโดดเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ ถ้าเข้าใจมันก็
ครับ
อยู่ได้หรอก
ครับ
ก็คือขุนเขาเดียวดายที่
ครับ
ณที่แห่งนี้
ก็ฝากติดตามช่องพินิจลายสือช่องอะไรนะครับ <laughs> เอาบอกฝากติดตาม
ติดตา มช่องพี่พานใจดีนี่ก็เห็นช่องขอังที่ไรซื้อแล้วครับ
คร บครับ ก็เหมือนครับ
บิงกันบิงกัน
พี่ๆน้องๆกันนะครับ ฝากติดตามช่องพินิจลายสือนะครับ ลอง search ดู นิดลายสือ
นิดลายสือค่ะไม่ใช่นิกลายเสือ
นิ ดลายสือนะครับ ต้นฉบับของจริงนะครับฝากพี่ๆน้องๆไปกดไลค์กดแชร์พี่นิดด้วยนะครับ
ของจริงนะคะ ถ้าเป็นนิกลายเสือนั่นของปลอมนะคะ ของปลอมมีของจริงของปลอมด้วย คุณต้องจดลิขสิทธิ์นะคะคุณ
แต่โชคดีที่มีคนปลอมก็ดีแล้วล่ะ
ครับ
แสดงว่าเราดังจริงเว้ยมีการปลอม